こんにちはสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้อยู่กับเราซากิกับเกม LINE Rangers ครั้ง วันนี้ก็วันที่ 3 ของการเล่นแต่ว่า ในปฏิทินเนี่ย เราเป็นวันที่ 4 แล้วมาเก็บตั๋วกันหน่อย คือเราอัดคลิปตอนดึกไง แล้วก็ เกมมันอัพตอน 4 ทุ่มใช่ไหมรีประมาณ 4 ทุ่ม ขีดป้องกัน 6 ดาวตอนนี้ต้องการของพอดีโอเค ของดีเลย เติมรองเท้ารถแร่ เกลือ โอเครองเท้ารถแร่2 อัน ถือว่าดีไหมดีเนาะ เปิด โอเคเอามาอัพได้หมดทุกอย่างเลยตอนนี้ อันนี้หินอะไรเอ่ยอุปกรณ์4 ดาวอ๋อผลึก โอเคหมดละ ในปฏิทินจะเขียนว่าเป็นวันที่ 4 เนาะ โอเคต่อไปวันที่ 5เคลียร์จุติ 20 ครั้งเราก็น่าจะทำแล้วน่าจะได้พรุ่งนี้เลย โอ้แจกกบเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แจกนี่กี่ตัวนะ6 ตัวเหรอ2 4 6 6 ตัวจริงด้วย โอเคเราจะได้เอาไปอัพตัวละครได้ ตอนนี้เราก็จะมีเป็นP101ตัวละคือบราววิทักษ์ ได้มาอีก1ตัวถือว่ายอดเยี่ยม รองเท้าปีกเมฆเอ้ยอันนี้น่าจะดี เวฟ อัพไปเลย เดี๋ยวรองเท้าอีกข้างก็เก็บไว้ใส่ให้ บานิส อ่านชื่อถูกหรือเปล่าไม่รู้บานิสปะ เดี๋ยวถอดอุปกรณ์ถอดฟรีโอเคดูโฆษณาเสร็จเรียบร้อย มา ตอนนี้เกียร์เจสสิก้าน่าจะโอเคสุดแล้วนะตอนนี้ โอเคใช้แร่ 1,000ส่วนอีกข้างน่าจะใส่ให้ มานิดไปโอเคดูโฆษณาเสร็จแล้วใส่ไป ประหยัดตอนนี้ประหยัดอะไรได้ประหยัดไปก่อน นี่อัตราใช้ skill ไปใส่ไปก็ได้ มาตอนนี้ก็ เกียร์ถือว่าขั้นโหดละ เดี๋ยวตี guild war กันเอ้ย war อะไร guild raid กันหน่อย เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ทำเพราะว่าเมื่อคืนก็เล่นไปเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวไปตี guild raid กันหน่อยตอนนี้ก็ตีประมาณแบบ 0.1 0.3 damage ก็ประมาณนี้แหละ อ๋อกำลังสรุปผลอยู่ อ๋อใช่ มันคือวันจันทร์นี่เนาะ ลืมไปเลยตีไม่ได้เป็นวันจันทร์นี่ โอ้เราก็ทำภารกิจตรงนี้ไม่ได้เสีย ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปตีนี่ก็ได้ เก็บตัวละครบานิดไปอีกสักนิดสักหน่อย คิดถึงตัวละครตัวเล็กๆพวกนี้นะ มันดูแบบน่ารักน่ารักดีตัวละครเล็กๆพวกเนี้ย แล้วก็ไม่ใช่อ่อนๆนะ ตึงอยู่นะ มี damage อยู่นะร่าง hyper อ่ะ ไม่ใช่อ่อนๆนะ ดูถูกไม่ได้เลยตัวเล็กๆเนี่ย แต่ถามว่าเล่นจริงได้ไหม ไม่ได้ ก็เก่งแค่ตอนนี้แหละ ตอนเล่นจริงก็ไม่เหลืออะไรแล้วแหละ อุ้ย เพิ่มมา1เวล 1% โอ้โห ได้ขนนกมา เยอะอยู่นะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวคาบตอนตีไปเลยแล้วกัน เอาละตอนนี้เราก็ตีเสร็จแล้วเรียบร้อย โอ้ใช้เวลาสักพักเลยนะกว่าจะตีเสร็จ เอาเถอะเราก็ยังเป็นพวก P10 P100 อยู่ มา ตอนนี้เก็บอะไรได้เอ่ย แล้วค้อนพวกนี้ใช้ในกิจกรรมอะไรอ่ะ เราไม่เห็นเปิดให้เล่นเลยกิจกรรมอ่ะ ส่วนตอนนี้ก็รับของฟรีมีอันนี้อยู่ รับไป ไปตีด่านธรรมดา ตอนนี้อยู่ที่173 เพราะว่าวันนี้ตี P100 ทั้งวันเลย โห และตีนานมาก กว่าจะได้มาสักตัว ตีนานแบบนานมาก มา โอ้โหเนี่ย ขนาดบอทยังมีเมกุมินเลยอ่ะ ไอดีหลักเราก็อยากสุ่มได้อ่ะ น้องน่ารักแล้วน้องแบบแรงด้วย skill น้องคือแบบแรงมาก เดี๋ยวทำภารกิจไปเลยดีกว่าเนาะวันนี้ คงไม่มีอะไรเพราะไอดีใหม่ก็ยังไม่มีอะไร ตี PVP ก็สู้ใครเขาไม่ได้ หรือเปล่า เอาเถอะยังไงก็ต้องกด PVP อยู่แล้ว มา ทีมแรก บ้านแกเถอะ ใครจะไปสู้ได้ โอ้ แล้วดูตัวละคร โอ้โห ดูเกียร์ ถ้าเป็นไอดีเราอ่ะ สู้ไอดีหลักเราอ่ะ สู้ได้นะ แต่ไอดีนี้ถามหน่อยเถอะจะเอาตัวอะไรไปสู้ เฮ้ย GM มันนี่กลัวประสาทกันปะเนี่ย โอ้โห ถามจริง เฮ้ยไหวอยู่เปล่า มีดาวินชีตัวเดียว เฮ้ยนี่ ชิริว โอ้โห ตัวละครยุคเก่าเวอร์ มีความสามารถเพิ่มพลังชีวิต ทำให้ ยุคนี้ยังไม่มีแบบ อมตะใช่ไหม โอเคโอเคไม่เป็นไรน่าจะสู้ไหวเนาะ ตีนี้ แน่นอนเราจะเอาไปสู้ด้วยหนึ่งตัว เอาไปช่วยสู้ อย่าไปกลัว เรามั่นใจว่าทีมเราก็สามารถสู้เขาได้ โอ้โหตายเรียบเลย จะเหลืออะไรล่ะ โอ้เจสสิก้า โอ้โห รู้ชะตากลับแล้ว โอ้โหแล้วน้ำแข็ง ปกติมันนานกว่านี้นี่เรียบร้อย ไม่ไหว สู้ไม่ไหวจริงๆ เอาไม่เป็นไร เราไม่มีตัวเล่นน่ะตอนเนี้ย stage จุติก็ตอนนี้ก็เล่นได้แค่แบบด่านง่ายๆ และเอาตัวที่มีความสามารถในการแบบ อยู่ไหนนะ เจสสิก้า ที่มีต้านเย้ายวน ทีม B ก็ใส่เป็นพวก P100 ไปเลย เนี่ยใส่ไปเลยตัวที่มีแบบคะแนน P100 เนี่ยใส่ไว้ก่อน แล้วก็ใช้ทีม A ตีไปอย่างเดียว แต่แรกตัวที่สู้ได้น่าจะมีแค่นี้แหละ มาเดี๋ยวให้ดูซะก่อนตาหนึ่ง วิ่งไปไล่ skill เนี่ยมันต้านเย้ายวนได้ ก็โอเคนี่มี damage ตีด้วย มาเราจะเล่นอีกอย่างนี้สัก10เกมเอาไว้ว่าเดี๋ยวจบก่อน เดี๋ยวมาใหม่ โอ้เพิ่มมา2เลเวลขอบคุณมาก เอาแล้วตอนนี้ก็ฟาร์มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาสักพัก เหมือนกันแหละ ไม่ได้มีอะไรมากเลย เอาจริงๆวันนี้ก็แค่มาบอกว่า quest ประจำวันถึงไหนแล้ว ทั้งที่เป็นวันที่3ทั้งที่ควรเป็นวันที่3ก็กลายเป็นวันที่4ตัวนี้จะแจกกี่ตัว20ตัวปะถ้าจะไม่ผิด แนวรองเท้าหนึ่งข้างพลังชีวิต อัตราหลบ skill ต้านทาน ช่องสุดท้ายน่าจะเปลี่ยนเป็นรถแร่ เริ่มใส่ให้ใครละบาวเหรอ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเลย เราว่าเดี๋ยวเราจะสุ่มไปก่อน อุ๊ย อะไรอะเพิ่ม rate เมกุอะ อุ๊ย น่าสนใจ มาเดี๋ยว น่าสนใจก็จริง แต่ว่า เราอยากให้เลขมันลงตัวก่อนแป๊บนึง เรารู้สึกว่ามีด่าน stage หนึ่ง อีก1 2 3 4 5 6อีก6ด่านได้มาอีก2ไป ขอเล่นเลยดีกว่า เดี๋ยวขอแป๊บ เดี๋ยวเราไปสุ่มกัน เอาล่ะ ตอนนี้ก็กลับมาพบกับ120ตั๋ว ถ้าไม่ได้ก็ ดูซิว่าเพิ่มมาเท่าไหร่ เพิ่มมาเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับ ตู้คู่ ก็เพิ่มเมกุมินมาเป็น 1.76 ก็ rate ก็ไม่ได้แย่ มาดูตู้แบบนี้ซิเมกุมิน 1.3 โอเค อันนี้เยอะกว่า มา เราอยากเก็บเพชรไว้สุ่มเกียร์จริงๆ ไหนๆก็เพิ่มมาแล้ว มายากลอีกแล้วเหรอ โอเค อันนี้เก็บด่านได้อยู่ มา120ตั๋วเนี่ย อุ้ย มือ เล่นได้ปะมือ ไม่รู้อ่ะ โอ้โห ได้มาอีกละ120ตั๋วต้องได้อ่ะ พูดเลย ต้องได้120ตั๋ว ไม่ได้นี่โกรธมากเลยนะ ผ่านไปแล้ว40ตั๋วนะเมกุมินนะ ไดโนเสาร์มาทำไมอ่ะ โอ้โห เฮ้ย อุ้ย มาแล้ว
ละทิ้งความเป็นมนุษย์กลับคืนสู่วานร
โอเค พอ ID ลองพอเลย เดี๋ยวค่อยไปสุ่ม ID หลักไป โอ้โห อัพเลย อัพเลย ยัดกบเข้าไปเลย ยัดกบเลย ไม่ต้องคิดมาก โบ๊ะ ไปเลย เลเวล140ทำไงขึ้นร่าง hyper เอ่ยใช้สีแดง แล้วก็ อู้ใช้ไม่เยอะ หาวันเดียวได้ โอ้ได้แล้วเบกุ We are the champion my fame แทนไปเลย ส่วน เป็นเกียร์สายเวทใช่ไหม เดี๋ยวหาเกียร์มาใส่ให้เมกุ ตัวนี้เล่นได้ไหมอะ skill ไม่ทะลุ buff อมตะเว้ย แต่ damage ถือว่าหนักอยู่นะ3,300ปกติเราไม่ได้สนใจไง เพราะว่า ID หลักเราอะเล่นเป็นโคโลโบล้วน ก็เลยไม่ได้สนใจแบบตัวพวกนี้ อะไรอะ ฉลองวันเกิดเมกุเหรอ ทำดีมากเกม และเกมก็วันนี้แหละ โอเคได้มาแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ ID หลัก เหลือแค่ ID หลักแล้วที่เมกุจะออกหรือเปล่า เพิ่งใส่ให้รองเท้าให้กับนี่เอง ต้องถอดอีกแล้ว ไม่สิ เราต้องถอดตัวนี้ด้วยเพราะว่าอันนี้สิมันเกียร์ น้อยกว่า มา ผลประกอบการคลิปนี้ก็ถือว่าดีมากเพราะว่าได้เมกุมินมา เหลือแค่ ID หลัก ID หลัก ไม่แน่ใจแฮะ ไม่แน่ใจว่าเราจะสุ่มอะไรไหม ID หลัก เพราะว่า มันแค่มันไม่รู้ว่าวันนี้วันเดียวหรือเปล่า หรือว่าสิ้นเดือนก็มีอีก แต่ว่าผลประกอบการคลิปนี้ถือว่าดีมาก ส่วนเดี๋ยวสุ่มเกียร์กัน สิ้นเดือนสุ่มเกียร์ เกียร์โคโลโบนี้รู้สึกว่าลดแร่เยอะ และเรารู้สึกว่าดีมากด้วย เป็นลดแร่ทุกช่องเลย เพิ่มอัตราแม่นยำทักษะด้วย ถือว่าดีมากเลยดีทุกชิ้นเลย ขนาดเกียร์6ดาวยังดูดีอ่ะ ถึงจะไม่มีรถแรกแต่ถือว่าดูดีอ่ะ เกียร์ช่องดาว7เกียร์ช่องกลาง7ดาวก็ดีนะผ้าคลุมคาซึมะ อัปเกรดธาตุได้ มันเป็นของธาตุด้วยแหละมันเลยดูดี อ่ะโอเค แหมคืนนี้หลับฝันดีแน่เลย ได้เมกุมินมา รู้สึกดีใจ มาเอาเป็นว่า คลิปในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน เอาไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้บ๊ายบายทุกคน จบด้วยเมกุมินสวยๆมา